สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา พาชมนะคะ สวนผสมผสานของคุณแม่นะคะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่แนะนำนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
จ้าคุณแม่ก็ชื่อทัศนาหนองโพนจ้าจากสวนนาคิดธรรมค่ะ วันนี้แม่จะพามาชมสวน ไม้ป่าโซนไม้ป่าค่ะ ตรงนี้ก็จะมี ต้นกระเจียว ปลูกแซมไม้ป่าจ้ะ จากที่เราปลูกไม้ป่า เฉยๆเราก็เอาไม้ ล้มลุกข้างล่างสามารถ แปรรูปได้ ฝรั่งโซนฝรั่งนะคะ เป็นฝรั่งฝรั่งกิมจูตอนนี้ตัดแต่ง
อันนี้คือพริกสวนใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ อันนี้เป็นพริกที่แม่ไม่ได้ปลูกเองนะ นกปลูกให้
อ๋อ
เป็นพริกพวง แต่ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะ แต่นกเขาคาบมามันก็เกิดเอง มันก็สามารถเก็บได้โดยที่ไม่ต้อง หมดเงินซื้อปลูก
ดกมาก นะคะแล้วอันนี้การเกษตรแบบไหนคะ
อันนี้คือเป็นการทำสวนเป็นไร่นาสวนผสมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนข้าวปลูกข้าวนาปีข้าวหอมมะลิ
นี่ก็คือบ่อที่เลี้ยงปลานะคะ น่าจะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์มาก มีผักตบชวา อันนี้เป็นต้น
อันนี้เป็น ต้นกระสัง
กระสัง
ใช่ ต้นกระสัง ที่ต้องอนุรักษ์ไว้อ่ะ มัน หายาก
ลูกมันก็จะหอมๆเหมือนมะกรูดคล้ายๆมะกรูด
ใช่ ถ้าคนเราเขาจะเอาไว้ตำส้มตำเขาจะเอาข้างในน่ะเอาไปตำ ตำที่ ที่ เอาไปเลี้ยงสวน โคกหนองนาฝั่งนู้น คือเดินท่อ PVC ไป ไว้ใช้สอย ใส่ พืชผล
ให้คุณแม่เล่าความสำเร็จและความภูมิใจของการทำเกษตรผสมผสาน
ได้ค่ะ เริ่มต้นที่คุณแม่ชอบคือคุณพ่อทำเกษตรมาแล้ว แล้วเห็น การเกิดรายได้ คุณแม่ก็เลยได้มา ทำพื้นที่นาแต่ก่อนตรงนี้เป็นพื้นที่นา แล้วก็มาขุดโคกหนองนาจำนวน6ไร่ แล้วก็มาปลูก ไม้ผลไม้เศรษฐกิจที่ ขายได้ทุกอย่างมีทุกอย่าง ค่ะ ก็ มันก็จะมีฝรั่งเป็นหลักแล้วก็ผักสาบเป็นหลัก ที่มีรายได้เกิดขึ้น ค่ะ พอขายได้ได้ทุกวันรายได้ได้ทุกวัน
ให้คุณแม่เล่าว่าผลผลิตจากที่ได้ที่นี่นำไปจำหน่ายที่ไหนคะ
ค่ะคุณแม่รายได้ก็มีประจำอยู่หน้าบ้านแล้วอีกเทศหนึ่ง ทุกวันเสาร์คุณแม่จะเอาไปขายที่โลตัสสาขาปราสาท ขายตั้งแต่เวลา8 โมงเช้าถึง2 ทุ่มทุกวันเสาร์เลยค่ะ
นี่คือต้นผักชีและก็ต้นหอมนะคะ ผักปลอดสารพิษมากๆเลยค่ะ น่ารับประทานสุดๆ
นี่ก็คือแปลงขึ้นช่ายนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตั้งโอนะคะ ใช้ไปทำอาหารอย่างเช่นพวกยำ ใส่ต้มปลาก็ได้อร่อยมาก เรามาทำความรู้จักเจ้าของสวนนะคะ คุณแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐมนต์สุดจำนงค่ะ เป็นเจ้าของสวนที่นี่จ้า
ครับ จิรัฏฐ์ โฉลกดีครับ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะคะ เจ้าของสวนนะคะ คุณแม่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวน เริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ห้าปีได้แล้วจ้ะ
อ๋อ
5 ปีได้แล้วเริ่ม
แล้วคุณแม่เริ่มปลูกผักชนิดแรกค่ะ
ขุดสระ
เป็นผักอะไรคะ
สลัดจ้ะ
สลัดดูแลง่ายไหมคะ
สลัดก็ดูแลไม่ยากนะสลัดปลูกง่ายอยู่ช่วงหน้าฝนอะไรก็ทำได้สลัด
ค่ะ แล้วเป็นผักชนิดใดที่ว่าคุณแม่ เป็นแบบว่าปลูกยากมากที่สุด
ปลูกยากบอกมันก็เป็นถ้าช่วงหน้าฝนนี่มันก็จะปลูกยากทุกชนิดนอกจากว่าเราจะมีโรงเรือนคลุมนะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเราไม่มีโรงเรือนคลุมมันก็ยากทุกชนิดเลย
ค่ะ
แต่ที่นี่ค่ะที่หลักๆก็คือผักพาย
ค่ะจะมาสอบถามเรื่องปลาในบ่อนะคะ ว่าคุณแม่เลือกเป็นปลาชนิดไหนในการเลี้ยงคะ
ในบ่อนี้จะมีปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนแล้วก็ปลาใน ส่วนมากก็จะเป็นปลาในปลาตะเพียนนี่แหละเยอะ
เป็น การเลี้ยงดู ยากไหมคะ
ก็ให้กิน ผักพืชผักธรรมชาตินี่แหละไม่ได้ให้อาหารจ้ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงขายเอาไว้ดูเล่นเฉยๆก็เลยไม่ได้เน้นอาหาร ก็ให้เขากินเศษผักที่เราล้าง เพราะว่าปกติทุกวันเราก็จะล้างผักอยู่แล้วก็ให้เขากินเศษผักเอา
ค่ะ
บางทีก็เก็บผักบุ้งโยนให้
ค่ะ
พลอยค่ะ
มีค่ะ เบียร์ค่ะ
ไม่ค่ะ
หนิงค่ะ